Yeah, the shining golden side. Let your inner spark ignite. Find your treasure, growing bright. Reach out for it.
โอเคมาพบกับกูในช่องพารานอสวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Soul Eater part ที่ 3 ของ PSP นะก็เริ่มกันเลย Free Battle เลือกตัวตัวที่ 3 คิด โอเคมี 2 ตัวผู้หญิงด้านหลังแม่งโคตรสวยเลยหุ่นก็โคตรดีโอเคเลือก สุ่มตัว เริ่มกันเลย ตัวเลยวะเจอกู นี่ไงเชี่ยแปลงร่างเหรอ เชี่ยปืนคู่กูถามจริง เฮ้ยท่าแอคแม่งโคตรยก 2,000 เลยว่ะ ก็มาเดี๋ยวไว้ตัวหัวชมพูสักทีดิ มีปีศาจมี stand ด้วยมาดิ รอวอน ready go เฮ้ยมันเคาน์เตอร์กูได้ว่ะ เฮ้ย เคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เหรอ เฮ้ยมันเก่งว่ะเก่งหรอ สักทีดิโอ้ยไม่โดน กูขอ combo บ้าง โอ้ยโดนมัน combo รัวๆเลย ก็มาดิวะ เอ้ก็มาดิวะ อุ้ยชิบหายละ เชี่ย combo อย่างโหดโหดหรอ กดโอ นี่แน่ โอ้ย กูต่อยมันไม่โดนหรอวะ เอาดิมึงก็เอาดิ อะไรเฮ้ย กด X กูแพ้ โอเค ตายสอง ขอแบบตึงๆแล้วกัน ขอแบบตึงๆไอ้น้อง ขอแบบโอ้ย เฮ้ยมันเปิดอันติ เชียกันได้ กูกันได้ กูเคาน์เตอร์ไง โอ้ยไอ้เหี้ย กดโอ กดโอ เอาดิโดนสเก็ตบอร์ดกูไปดิ เอาดิวะก็เอาดิวะ นี่ ก็เอาดิ มาดิ มา final round final round เตะเลยกูเตะเลย combo รอโอ้ยเชี่ย ตีแรงเหรอ โอ้ย เอาดิวะ กู ulti มาละนี่ไง เชี่ยยาตูม ทีเดียววีนเลย ก็แบบแอคอะครับก็แบบหล่อด้วยแล้วก็ตัวผู้หญิงสองตัวน่ารักสวยด้วยนี่แอคเลย โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ ขอบคุณมากจริงๆโอเคบ๊ายบาย